นะวันนี้ก็มาสัมภาษณ์คณะศิษย์นะครับหลวงปู่แผ้วนะครับนะพี่โอกลับไปแล้วใช่ไหมครับ กลับแล้ว
อ่าพี่โอกลับแล้ว
อันนี้ก็ อาจารย์ท็อปนะครับ ปะทะกันแล้ว อาจารย์เอ็มนะครับ กรรมการนะครับพี่อู๋นะครับนะครับ แล้วก็นี่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่แพ้วนะครับนะ
<laughs> สวัสดีครับ
นิตยา
อยู่ในกลุ่มนั้นนะครับ
ก็ตั้งแต่ 2-3 พันคนนะครับ
อ๋อ
ก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าหรือ
โอ้ โห
3,000อยู่ตั้งแต่แรกๆแล้วครับ
แรกๆเลยอ่ะ
ยุคแรกเลย
ใช่ครับ
นะ
ครับ
<laughs>
แล้วเก็บวัตถุมงคลหลวงปู่เนี่ยเริ่มแรกอะเก็บรุ่นไหนก่อนครับ
จองแจกทานของเหรียญมังกรคู่ไปครับที่เริ่มรู้จักหลวงปู่นะครับ
อ๋อแจกทานพี่อู๋หยิบแจกทานหนะครับ
อ๋อ
อันนี้นี่บล็อก
ดูนะฮะ
แจกทานนะครับนะ
แจกทาน
จองแจกทานไปที่เข้ามาทันจองไป2
อ๋อสองเหรียญเหรอ
เหรียญแล้วก็มาเริ่ม
ทำบุญ200 บาท ตอนนั้นทำบุญ200
อ่า
บาท
ผมจองไว้ตอนทีหลังแล้วครับมาเก็บทีหลังองค์ละ 400แล้วครับ
อ๋อ จน อ๋อราคาบวกแล้ว
อ๋อ
บวกแล้วครับ
นี่ถ้ามาทันเนี่ยไม่ทันนะ
ไม่ทัน บวกสิครับผม
อันนี้ครับเป็นของพี่หมดเลยใช่ไหม
ของผมครับ
อ๋อบล็อกทองคำเหรียญหนึ่งอะบอส
ได้บล็อกทองคำเบอร์ 7ฮะ
บล็อกทองคำเหรียญ
ครับ
เหรียญนี้
นะ เบอร์ 7ด้วย
อ๋อเล็กเล็กเบอร์เจ็ดด้วยบล็อกทองคำ
ครับ ครับ
CR7 นี่ก็หลักๆทั้งนั้นนะดูแล้วพี่เขาเก็บนะ
อืมอ๋อ ครับ
ดูแล้วนะฮะ
นวะ ยาแดง
อันนี้เช่าพี่ก้องมาครับ
อ๋อนี่เข้าพี่ก้อง
เอ่อ
ครับผม
มา
นวะยาแดงอ๋อ
พี่ก้อง แบ่งปันให้ครับ
นี่หัวหัวนะ
นี่โอ้โหอันนี้ที่เด็ดเลยชนวนลงยาขาวๆอาจารย์ท็อปเลย
ขอบขาว ที่เด็ดเลย <laughs> โอ้เคิม
ฮะ ถามราคายัง
เคิมใจละลายเลยล่ะเนี่ย
ใช่
<laughs> เออ
รู้สึกอย่างไรครับที่วัตถุมงคลหลวงปู่เนี่ยอยู่ในงานประกวดครั้งนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วที่ว่าหลวงปู่แบบโอ้โหโด่งดังแบบแล้วก็มีงานประกวดพระดีๆอย่างเงี้ยครับ
นะ ครับ ครับผม
ก็รู้สึกดีใจครับพี่
นะ รู้สึก ประทับใจในกลุ่มแล้วก็คณะศิษย์แบบไหนบ้างครับลองเล่า
ใช่ครับ คือในกลุ่มนี้ เข้าหาได้อย่างแบบสบายใจครับพี่รู้สึกอบอุ่นไม่ต้องกลัวว่าจะมีโจรหรืออะไรเงี้ยครับ
มีแล้วครับ
น้องที่
<laughs> มี
อ๋อมีแล้วเหรอ
แล้วโดนไปแล้ว
โอ้โห
เออ
แต่ตามผมทักไปหาอยู่เป็นโจรเหรอครับ
เพราะว่า
เออ
อืม
เขายังไม่ตอบมา
อ๋อยังเหลือยังเหรอ
ผมทักไป inbox เลย
ผมว่ายังกึ่งกึ่งอยู่ยังกึ่งกึ่งโจรอยู่
อะไรนะ
บางทีเราไปอยู่กลุ่มอื่นนะ
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวตาม
โอ้โหโจรเยอะมากนะ
โอ้เยอะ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 ไม่เดี๋ยวบอสก็ตามให้หมด
ให้ ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวผมตามให้
ครับ
นะครับนะ
อืมแน่นอน
นี่เดี๋ยวเช็คแป๊บเดียวนะเช็คทะเบียนราษฎร์แป๊บเดียว
ครับ แต่จริงก็ยังมีอีกวัตถุมงคลของหลวงปู่รุ่นอื่นๆเนี่ยแต่ไม่ได้เอาติดมาครับ
บอสแน่นอน อ๋อ
ก็มี
อ๋อ
มีตั้งแต่รุ่นก่อนๆนู่นนะ
เก็บไว้ รุ่นอิคคิวซังบ้างเหรียญล็อกเก็ตบ้างอะไรบ้างก็มีเก็บแต่ตอนนี้เอาแค่มังกรคู่ติดมาเฉยๆ
ครับ
อืม
ครับผม
นะ
ก็รู้สึกเลื่อมใสศรัทธาในหลวงปู่เงี้ยครับก็
ไปไม่ใช่ของผม
ถามอีกนิดนะ
ของพี่โทน
แขวนวัตถุมงคลหลวงปู่รุ่นไหนที่เกิดประสบการณ์มากที่สุด
คนมอง
เอาตรงๆนะฮะ
อื
นี่
ม มันคือก็จริงๆก็เหรียญมังกรคู่เนี่ยผมจะติดตัวอยู่ตลอดนะครับแขวนไปทุกๆวันนะครับที่ต้องมีติดตัวไว้นะครับ
อ๋อนี่ครบชุดเลย อันนี้เนื้อเงินนะครับเอ้ยเนื้อเงินเนื้อเงิน
เนื้อเงิน เนื้อเงินยา
เงินลงยาเขียว
เดียเขียวอันนี้ยม
เขียวครับ ครับผม
นะครับแล้วก็มีหลวงพ่อทองนะครับ
<laughs> หลวงพ่อทองครับ นี้หลวงปู่บุญมาครับ
ปู่บุญมา
อันนี้ก็หลวงพ่อพัดครับครุฑหลวงพ่อพัดอันนี้ท้าวเวสวัดตะโกครับผม
อันนี้ท้าวเวส อันนี้ก็หลวงปู่เรานะครับนี่หลังอย่างเงี้ยนะพลิกมา
อันนี้ของหลวงปู่ครับอันนี้ก็ชานยาหลวงปู่ครับ
ไงเจอยันอย่างเงี้ยนะเจอในสนามแล้วต่อไปอนาคตนะ
เออ
องค์นี้คือได้แจก
อ๋อกิจกรรมเนี่ย
ได้แจกในไลฟ์กิจกรรมครับผมก็เลย
อ๋
อื
เอามาหุ้มคอดี
อ
ม
กว่านี้ครับ
นะครับนะ
เออ
ได้
ปู่ทวดนะ
ปู่ทวดครับ
ครับ
ทวด เหมือนชนวนอ่ะ
ก็ประสบการณ์นะครับที่เกิดกับประสบการณ์เนี่ยเกี่ยวกับ
ครับผม
อืม
แคล้วคลาดหรือว่า โชคลาภเมตตามหานิยม
เอ้าเหรอ ไม่มีเหรอ มี
ก็ที่ผ่านมาผมก็เคยมีถูกแบบ เหมือนกับว่า
จานแล้วก็
อะไรใต้ดินอะไรเงี้ยนะครับถูกหวยสามตัวตรงก็มี
อ๋อโชคลาภ ครับ
ถูกบ้างครับ ครับผม
ก็วันนี้ขอบคุณคณะศิษยานุศิษย์นะครับ หลวงปู่ทุกท่านนะครับที่วันนี้มาร่วมกันนะครับแล้วก็กลับทยอยกลับบางส่วนนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับรับเปิดพระนะครับตั้งแต่เวลา 8 โมงเป็นต้นไปนะครับเอ็มนะครับนี่จะรับพระกับพี่อู๋นะครับแล้วก็
ครับ
จันท็อปนะครับผมเป็นกรรมการกลางครับชี้ขาดอีกทีหนึ่งเรื่องการตัดสินติดรางวัลนะครับนะ
ไม่ต้อง
ก็พรุ่งนี้นะครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
8 โมงนะครับแล้วก็ปิดรับพระบ่ายโมงนะครับนะรายการอยู่ที่พี่อู๋หรือเปล่า
อืม อยู่
นะครับรายการ41รายการนะครับนะ
ครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไรพี่อู๋รายการทั้งหมด41รายการนะครับนะก็ เมื่อกี้คุยกับพี่ตีพญาไม้นะครับ เดี๋ยวจะมีสิงห์บุรีอีก
อ๋อ สิงห์บุรีมาอีก
ธันวาต่อเนื่องเลยนะ
อ๋อสิงห์บุรีต่อด้วย
สิงห์บุรีต่อเลยนะครับคณะกรรมการภาคกลางเนี่ยเดี๋ยวได้ไปแน่นอน
อ่าครับผมได้
เนี่ยนี่อยากไปปาร์ตี้เนี่ยได้แน่นอน นี่นะ
อันนี้ชอบ
ขอบคุณนะครับทุกท่านด้วยนะครับนะก็
เราสายเที่ยว
ฝากติดตามนะครับ งานประกวดนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งทางในกลุ่มให้นะครับแล้วก็ปี65ด้วยนะครับนะวันนี้ขอบคุณคณะศิษย์หลวงปู่แพ้วนะครับทุกท่านนะครับที่ให้มาพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับนะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พรุ่งนี้พบกันนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ